จิตจะรับรู้โลกอย่างไม่ขัดข้อง จะรับทราบความเป็นไปของสรรพสิ่งอย่างไร้การครอบครอง ชีวิตมนุษย์เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งในคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงของเอกภพเป็นเอกภาพเดียวกับพระธรรมทั้งสากล สติปัฏฐานของผู้ใดรุ่งเรือง ย่อมเดินทางไปในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่สะดุด ไม่สะท้าน ไม่สะเทือน ชีวิตใดมีความอ่อนหัดต่อผัสสะ ย่อมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของบางผัสสะ ย่อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เพียงบางอย่างที่สะใจตน แต่ปฏิเสธหรือรังเกียจการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้อัตตาถูกบีบคั้น นี่คือความไม่เจนจัดในผัสสะแห่งการมีชีวิต ทั้งชีวิตจึงมีแต่ความขัดข้อง การศึกษาหรือสิกขา ที่ไม่เอื้ออำนวยให้มนุษย์เจนจัดในผัสสะ เพื่อดำรงความเบิกบานไร้มลทิน ย่อมไม่อาจเป็นการศึกษาที่สูงส่งได้เลย การศึกษาไม่รองรับด้วยสติปัฏฐาน ทำให้มนุษย์เตลิดไปในความรู้อย่างเป็นทาส ความคิดเก่งจำเก่งหลักแหลมอะไรเหล่านี้จะถูกนำมาปกป้องอัตตา เอามาบำรุงหล่อเลี้ยงเล่ลวงให้แนบเนียน ไม่อาจทำให้มนุษย์มีอิสรภาพในการใช้ความคิดวิทยาการเพื่อเป็นสื่อแห่งกรุณาได้อย่างแท้จริง โลกเรายุคนี้ศึกษากันแบบห่างเหินความสูงส่งไปมาก อะไรคือเส้นทางชีวิตของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รับการศึกษาสูงในปัจจุบันนี้ คือมาตรฐานการดำรงชีวิตอย่างหรูหรา คือการมีเงินก้อนใหญ่ ตระเวนซื้อสวัสดิการของชีวิต ซื้อความวิจิตรของรูปรส ท่องเที่ยวไปหาความแปลกใหม่ในนานาชาติเพื่อแสวงหาสิ่งชำระอารมณ์วูบเดียวที่เกิดเกิดดับดับ การศึกษาได้เปลี่ยนแปลงความปรารถนาเล็กน้อยของคนคนหนึ่งให้ฟูมฟักขึ้นมาเป็นความไม่รู้จักพอ โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาถูกกำหนดถูกโปรแกรม ให้วิวัฒนาการชีวิตไปออกห่างจากความเบิกบานไร้มลทินดั้งเดิม จนในที่สุดโลกของผู้ได้รับการศึกษาสูง กลายเป็นโลกที่ชินชากันไปเสียแล้วต่อการกล้าเลี้ยงชีวิตกันอยู่อย่างเล่ห์ลวงพร้อมที่จะโหดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ผู้ส่งเสียให้เขาเล่าเรียนฝักใฝ่แต่การคบหาสมาคมที่ตนลวงเสียจนชินเชื่อว่าชั้นสูง โดยมีบริวารแวดล้อมให้ความมั่นใจแก่อัตตาตน หลายสมัยของนักการเมืองกลายเป็นกระบวนการปกป้องหวงแหนตำแหน่งอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า20 ปีในโลกธุรกิจของเสี่ยผู้ล่ำซำกลายเป็น20 ปีของการเก็งกำไรอย่างมีหน้ามีตาในสังคม เหล่านี้ใช่หรือไม่ คือวิถีทางเดินของผู้ได้รับการศึกษาส่วนมาก นับตั้งแต่มนุษย์ยุคหินคนแรกหิ้วกล้วยกลับถ้ำเพื่อเปิดโลกแห่งการกักตุนจวบจนกระทั่งบัดนี้ที่เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์สารพัดแบบควบคุมกิจการ เพื่อกุมอำนาจเศรษฐกิจอย่างไร้พรมแดน นี่เป็นการพัฒนาการศึกษาอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติหรือ แต่ถ้าเราไม่หลอกตนเสียจนสนิทใจ ในชีวิตของผู้ได้รับการศึกษาสูงเหล่านี้ กลับยังอ้างว้างระหกระเหินเหน็ดเหนื่อยเพื่อได้มาหวงแหนแล้วรอคอยวันพลัดพรากอย่างหวาดหวั่น ทั้งเหงา ทั้งโหด ทั้งยังปรารถนาต่ำทราม ทั้งพยายามดำรงสายตาภักดีจากสังคม เพียงเพื่อลบจุดด้อยในดวงใจ เพียงเพราะขาดความสามารถดำรงความเบิกบานไร้มลทินดั้งเดิมเอาไว้ได้ในยามผัสสะความคิดจึงถูกจองจำด้วยโซ่สูตรสำเร็จของสังคมอันโมหะ จึงเต็มใจขอใช้ชีวิตอย่างโง่เง่า ขอแต่เพียงให้ได้ยิง ผลผลิตของการศึกษาเหล่านี้ทำให้หนึ่งชีวิตมีตนเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ในเมื่อไม่เคยผ่านการแสวงหาตนรู้จักตนและฝึกตนเลย ชินแต่กับการแสวงหาภายนอก โคจรร่อนเร่ไปในท้องทุ่งตึกราม ด้วยดวงจิตขุ่นคลักของเศษอารมณ์บูดเน่าที่ไม่เคยชำระ ทั้งหมดนี้เป็นการหยามเกียรติพี่น้องร่วมสมัยของเราหรือ ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อสังคมของเราหรือ ก็ลองทบทวนชีวิตของสมณโคดมดูทีเถิด เขาว่าปราสาทราชวังบัลลังก์ทอง บ้านจัดสรร คฤหาสน์ เป็นที่อยู่อาศัยอันน่าอยู่ท่านก็ละสิ้นแล้วสอนว่า อยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่เรือนร้างดีกว่าเขาว่าเสื้อผ้าแพรพัน หลายแฟชั่นชุดเฉียบ เป็นเครื่องนุ่งห่มอันน่านิยมท่านก็ละสิ้น แล้วสอนว่า ใช้ผ้าบังสุกุลปะชุนจากผ้าห่อศพดีกว่า เขาว่าเพชรมณีทรัพย์สิน ตัวเลขในบัญชีนับล้านเป็นหลักประกันของชีวิตที่ดีท่านก็ละสิ้น แล้วสอนว่ามีน้อยดีกว่าไม่มีสมบัติดีกว่า เขาว่าทรงผมสลวยเป็นเสน่ห์น่านิยมท่านก็ละสิ้น แล้วสอนว่าโกนหัวดีกว่า ในครั้งหนึ่งที่มีชีวิต สุดยอดแห่งการศึกษาคือการฝึกตนจนเจนจัดในการครองสติ ผ่านผัสสะด้วยความชัดเจน มิได้อยู่ที่เก่งกาจเพื่อเอาตัวรอดในเรื่องปากท้อง ปกป้องเกียรติยศ แต่อยู่ที่ยืนเดินนั่งนอนกินถ่ายคิดพูดอย่างผ่องแผ้ว แม้ต้องเจ็บป่วยแก่ตาย สุดท้ายนี้ ผมขอตั้งอธิษฐานจิตให้พี่ๆน้องๆมีกำลังใจดำเนินตบะธรรมต่อไป เพื่อการฝึกฝนอย่างจริงจังในหมู่กัลยาณมิตร เพื่อชีวิตที่มีผัสสะอันผ่องแผ้ว รักและศรัทธาที่จะอุทิศตนเป็นกลีบหนึ่งของกุหลาบดอกเดียวกันนี้ ที่จะสร้างสรรค์ความดีงามแก่ตนและโลก หากแตกต่างก็เพียงดอกไม้แห่งกัลยาณมิตรบานได้ โดยไม่ต้องอาศัยการช่วยเหลือของฤดูกาล